สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้กับช่องพี่เขื่อนtg นะครับผมนะครับตอนนี้ครับผมก็อยู่ในเกมโม <coughs> Modern Warship นะครับนะอ่านี่ครับเราก็จะมารีวิว Battle Pass เดือนเมษายนนะครับซึ่งก็เดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่ครบรอบหนึ่งปีนะครับเหยียดผม เดือนเมษายนนะครับครบรอบหนึ่งปีนะครับที่ผมเนี่ยเล่นเกม Modern Warship มานะครับเย้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวพาร์ทเดือนนี้กันเลยนะครับนะ โอเคครับ อันแรกนะครับก็จะมีการให้โดรน เอ็กซ์ คิว นะครับนะห้าแปดวาคิลี่นะฮะอ่า ได้ข่าวว่าแรงเนาะแล้วก็จะมีเครื่องบินจู่โจมครับแจ๊สสาริกากิฟเพนนะฮะ แล้วก็มีเครื่องบินรบครับ วาย เอฟ ยี่สิบสาม Black Widow สอง นะฮะแล้วก็มีอาร์ตคอยครับหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ของฟรีก็จะมี Thunderbolt ครับมาที่เวลหกเนาะ นี่ครับ Thunderbolt นะฮะ แล้วก็มี วาย เจ ครับ นี่แล้วก็มีนี่เลเซอร์ม่วงนะฮะ Helios Laser นะครับเลเซอร์ม่วงนั่นเอง นะฮะ ทำทรงอ่ะโหเลเซอร์ม่วง แล้วก็จะมีนี่ครับสายฟรีครับ เอ แอล เจ็ดสิบเอ็ด ครับโดรนนิวเคลียร์ของจีนนะฮะ ก็มีปืน เอช เจ เนาะอ่า แล้วก็ฟิสิกส์ครับ แล้วก็ปืนเอริกครับผม เอริกสองพันห้าสิบนะครับผมนี่แจกกี่รอบไปเนี่ยนะ แล้วก็ผมไม่ชอบเลย เอ สองสอง แจกทำไม ผมมีแล้วนะ <laughs> แล้วก็ ยู เอส เอส Constitution นะครับ Constitution นะครับนะ ดี ดี อาร์ สองพัน นะครับนี่ลำนี้แรงนะครับสีป้อมแต่แรงมากนะครับ <laughs> โอ้ยครับคลิปรีวิว Battle Pass นะครับเดือนเมษายนคงจะมีแค่นี้นะครับน่าใครชอบฝากกดไลค์ subscribe เผื่อนะครับสวัสดีครับสีเคลื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับรอแรงไปดอกฮ่า